โอเค เริ่มแล้ว อ่ะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยที่เข้า มาณที่นี้พบผมโต้ใน channel มิฮารุกันอีกแล้วนะครับ เย้ตบมือให้ตัวเอง <laughs> โอเคครับ วันนี้ถ้าเราอยู่ในหน้า Discord ถ้าไม่ใช่เรื่องของ Vanguard ก็คง ไม่มีเรื่องอื่นแล้วนะครับ แต่วันนี้ไม่ใช่การเข้ามาเล่น แต่วันนี้มีหลุด spoil การ์ดมา แล้วสำหรับ clan ไอดอลของเรา เราไปดูดีกว่าครับหลุด spoil การ์ดนี้สำคัญยังไงนะครับ ไปดูกัน เนาะ โอเคครับ เริ่มแรกนะครับ อันนี้เป็นของเพจเพจทางอ่าไทยบูชิโรสครับ ต้องขอบคุณทางเพจไทยบูชิโรสครับมากเลยนะครับ ที่อ่าทำการ Import spoil card มา สำหรับอ่า line up สินค้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครึ่งหลังนั่นเอง มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับก็คือเกริ่นด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับ The Elderly นะครับ ซึ่งจะถูกเล่าออกมา ในเป็นนิยาย ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับตำนานที่ถูกค้นพบ ช่วงเนื้อเรื่องของ บี ที ศูนย์สอง A Brunch with the Legends นะครับ ในรูปอ่า illust เนี่ยเป็นรูปที่ถูกวาดขึ้นเพื่อประกอบอ่านิยายโดยเฉพาะไม่ได้ทำขึ้นมาเป็นการ์ดใน บี ที ศูนย์สอง แต่อย่างใดครับ ก็คือ Vanguard เนี่ย มีนิยายให้อ่านด้วย ซึ่ง ใครอยากอ่านก็ ก็นั่นแหละครับ ก็เข้าไปอ่านในเพจได้ นะผมจะไม่อ่าน แล้วก็มีการ์ดเรียกว่า เอ่ออยู่มานาน สามพัน ปีดีกว่า ไม่เรียกว่า reprint ครับ เรียกว่าอยู่มานาน สามพัน ปีของ อ่า Overlord กับ Phantom Buster นะครับ ซึ่งไอ้สองตัวเนี้ยอยู่ตั้งแต่ภาค Original มาถึงภาคนี้ครับ ซึ่งถ้าใครไม่เคยดูก็แนะนำให้ไปดูที่ YouTube CardFightVanguard ซึ่งเดี๋ยวผมจะถ้าทิ้งลิงก์ YouTube ไว้มันจะโดนแบนไหมวะเนี่ย เอ่อ ทิ้งเป็นชื่อไว้ให้หาแล้วกันน่าจะง่ายกว่านะครับ ซึ่งเป็น อ่าซึ่งการ์ดเนี่ย จะลงใน ดี บี ที ศูนย์สอง เช่นกันครับ เป็นการ์ดไม่ใช้การ์ด reprint นะ แต่เป็นการ์ดอยู่มานาน สามพัน ปีจนเอฟเปลี่ยน นะครับ งงไหมงงไหมว่าอะไรคือเอฟเฟกต์เปลี่ยน อ่า ตรงนี้นิดนึงผมอาจจะเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยเปิดให้ดูว่ามันมันเปลี่ยนยังไงเนาะมันเปลี่ยนยังไงในเรื่องของเอฟเฟกต์เพราะว่าแต่ละภาคเนี่ยเอฟเฟกต์ก็จะมีการพัฒนาขึ้นเอฟเฟกต์ของการนะเอฟเฟกต์ของการจะมีการพัฒนาขึ้นไปแต่ละขั้นแต่ละขั้นเรื่อยๆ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  เรื่อยๆจนแบบเอ่อคนก็จะเห็นได้ว่า เอ่อการ์ดใบนี้ มีความเปลี่ยนแปลงทางด้านของพลังทางด้านของการเอ่อกลยุทธ์อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะเออแล้วก็ มี Encounter Card สำหรับเอ่อน่าจะใช้กรอบพิเศษที่มีกลิ่นอายของตำนานโบราณนะครับอย่างที่บอกว่าเป็น เป็นมังกรโบราณที่เหลือรอดมาณปัจจุบันนี้นะครับ โอเคฮะ อันนี้ที่ผมจะให้ดูว่าเป็นการ์ดที่อยู่มานาน เรียกว่าอยู่มานานมากๆ มากจนถึงขนาดที่ว่า เอ่อ ว่าไงดีอะ <laughs> มากจนถึงขนาดที่ว่าเรียกว่าลูกรักเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมไปที่ clan จะดีกว่าครับ เพราะว่าเนื่องจาก V Series เนี่ยกับอ่า D Series นั้นจะไม่เหมือนกันเนาะ เอ่อนี่ไงอันนี้ดีกว่า อันนี้จะง่ายกว่าเพราะว่าเป็น Dragonic Overlord นะครับ ซึ่งเป็นตัวเดียวกันนะครับ เป็นตัวเดียวกันไหม มันก็ชื่อเดียวกันครับว่าเป็น Overlord นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ตัว clan นะครับตัว clan กับ Nation จะไม่เหมือนกันครับ ซึ่งจะต่างกันมากๆ อันนี้ไปที่นี่เลย นี่ Overlord อันนี้ Overlord ดี เอ็น อันนี้ Diglace จะเห็นว่ามี Overlord หลาย Overlord มากนะครับ อันนี้ Overlord ที่ผมเคยให้ไปดูแล้ว ให้ดูไปแล้ว โอเค อันนี้คือ Overlord ดี เอ็น นะครับ อันนี้คือ Overlord Diglace อันนี้ Overlord Turn About นะฮะ เป็น Overlord แบบมังงะนะฮะ นั่นเอง อันนี้เป็น Overlord The เอ่อ The Victory นะฮะ ซึ่งโดนแบนโดโดนแบนไปเพราะว่ามันโกงไปนะฮะ แล้วก็ Overlord ดี เอ็กซ์ นะครับ โอเค นี้จะมีแบบ Original ครับ แล้วก็แบบ V Series Original จะเป็นแบบนี้ฮะ V Series จะเป็นแบบนี้ ซึ่งมันอยู่มานานมากๆ แล้วทำไมถึงต่างจากของที่โดน spoil ใน อ่า ดี บี ที นั่นเหรอ เพราะว่า เพราะว่า Booster Set เนาะอ่ะตัวนี้เนาะ การ์ดมันก็มีหลุด spoil มาแล้วนี่ อันนี้ที่หลุด spoil มาเนาะ แต่ว่าเทคยังไม่มา แต่ว่าตัวการ์ดมาแล้วว่าเป็น Dragonic Overlord นั่นเอง ซึ่งอยู่มานาน สามพัน ปีครับ อ่ะ โดยรวมก็ประมาณนี้แหละครับ ที่ต่อไปครับเป็นการ์ด อ่า ตัวอย่าง อันนี้น่าจะเป็น อันนี้น่าจะเป็น co-op หรือเปล่า ไม่ใช่อันนี้น่าจะเป็นการ์ดเกิดใหม่เหมือนกัน เอ้ย น่าจะเป็นการ์ดอยู่คงกระพันเหมือนกันนะครับ ไม่แน่ใจ เพราะว่าไม่มีรายละเอียด spoil มามากนะครับ เขา spoil มาแค่ว่า frame หรือกรอบของการ์ดจะมีลักษณะพิเศษ ใน format standard จะยึดตาม nation ครับ อันนี้เป็นการ์ดเก่า ถ้าเป็น format premium นะครับ ก็คือจะยึดตาม clan นั่นเอง และอันนี้เป็นของที่จะมาใน บี ที ดี บี ที ศูนย์สอง ครับ ดูได้ตรงนี้ได้ครับ Made Common และแน่นอนครับ ไม้เด็ดของเรานั่นคือ Lyrical Melody ครับ ซึ่งออกในเดือนสิงหาคม วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนั่นเอง ซึ่งจะมีรายละเอียดดังนี้นะครับ ก็คือจะมีอ่า Trial Deck นะครับ ส่วนหนึ่งเป็น D plus Lip Sync อ่า Masterio นะครับ แล้วก็มี Lip Sync อ่า Booster ศูนย์หนึ่ง อ่า Lip Sync Melody นะครับ ซึ่ง carton หนึ่งก็หมื่นสามแล้วฮะ carton ละพันอ่าบล็อกละพันสามอะบล็อกละพันสามคูณสามสิบสองกว่าบล็อก ไม่แน่ใจว่าบล็อกละพันสามหรือเปล่า แต่ว่ามันค่อนข้างจะพิเศษกว่า เพราะว่าอะไรนั่นเหรอ เพราะว่ามีทั้งหมดสี่สายครับ มีทั้งหมดสี่สาย ความเป็นมาของ Nation ครับฟังก่อนนะครับ ของ Nation เอ่อ Lyrical อ่า Monasterio นะครับ หรือ Idol นั่นเอง เขาเรียกว่าเอ่อ High School Idol แล้วกัน <laughs> คิดได้ยังวะเนี่ย High School Idol นะครับ ซึ่ง clan นี้ครับเป็นมหานครแห่งวิทยา ซึ่งสร้างขึ้นบนปลาวาฬที่เหาะเหินอยู่บนท้องฟ้านะครับ เป็น nation ที่อิสระ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ nation ทั้ง ห้า นะครับ ในยุคแห่งอุทยานแห่งทวยเทพนะครับ clan Bermuda Triangle ครับ ได้รับองค์ความรู้บางส่วนมาจากจอมปราชญ์สโตเคลียแล้วนำมาใช้ก่อร่างสร้างฐานเป็น Lyrical Monasterio นะครับในช่วงเวลานั้นนะครับ กล่าวกันว่าเมอร์ Mermaid คือขุมกำลังสำคัญในการสร้าง nation ใหม่นะครับ Lyrical Monasterio นะครับ เปิดรับนักเรียนที่มีความใฝ่ฝันอยากที่เป็นไอดอลทั่วทุกมุมโลก <laughs> โดยที่ไม่เกี่ยงจำกัดเผ่าพันธุ์เพศหรือแม้แต่อายุอ่ามันคือ High School Idol นั่นเองนะฮะและแน่นอนนะครับ มีทั้งหมดสี่สายนะครับอ่า Triangle Deck ครับ สังกัด nation ครับอ่า Triangle Deck จะในหนึ่ง deck หนึ่งชุดเนี่ยมี ห้าสิบ ใบ มี power counter จำนวน สอง ชิ้น First Guide หนึ่งชิ้นครับ Playmat หนึ่งแผ่นนะครับสำหรับอ่าไท Triangle Deck นะครับ มีการ์ดทั้งหมด สิบห้า แบบนะครับ การ์ดใหม่ สิบสี่ แบบ reprint หนึ่งแบบ แล้วจะมีการ์ดฟอยล์ระดับ Triple R หก แบบ และ Parallel หก แบบ หรือ เอส พี นั่นเอง ในกล่องจะมีอ่า D L T D ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่า อาร์สลิกหรือไคลิแบบฟอยล์มันเป็นแบบอ่ามันเป็นกล่องยาว กล่องนี้น่าจะหกร้อยกว่าบาทถ้าจำไม่ผิดนะอ่าอยู่ที่แบบสามารถสุ่มนอกจากนี้ในบรรดาการ์ดที่เป็นฟอยล์จะมีอยู่ สาม แบบที่สามารถสุ่มเป็นระดับ เอส พี ด้วย Reprint Over Trigger นะครับอ่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรา อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรา ซึ่งมาดูครับ อันนี้คือ art ที่เป็นแบบปกติครับ อันนี้คือ art แบบ เอส พี อันนี้คือ art แบบ เอส พี ครับ อันนี้คือ art แบบปกติ ถ้าเป็นคุณผู้ชมคุณจะเลือกฝั่งซ้ายที่เมาส์ผมชี้อยู่ตรงนี้ หรือฝั่งขวาที่เป็น mermaid ครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเป็นผมผมเลือกฝั่งนี้ครับ ครับ ใช่ครับ ผมชอบสาวๆครับ <laughs> ผมชอบสาวๆครับ line up ประกอบไปด้วยอ่าเรียงจากซ้ายนะครับ เรียงจากซ้ายนะ เรียงจากซ้ายนะ เคียวระครับ คนกลางไคริครับ คนขวานานามิครับ คนล่างซ้ายครับ คานามิครับ คนล่างกลางครับ มิองครับ คนล่างขวาครับ มิสะครับ โอ้โห ซึ่งแต่ละคนก็คือน่ารักกันทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งมันสามารถนำต่อมาเป็นภาพใหญ่หกใบได้ด้วย และจะมีแบบ illust พิเศษเวอร์ชันตอนแสดงไลฟ์ให้เก็บสะสมอยู่ในอ่า booster ซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นตัวนี้หรือเปล่า หรือจะเป็นอีกแบบหนึ่งคือผมไม่รู้ว่ามันมีกี่แบบ แต่ เอส พี สำหรับ clan นี้ค่อนข้างที่จะราคาแรงมากๆนะครับ แรงมีกี่สายครับ เรียงจากบนที่เมาส์ผมชี้ครับ สายที่หนึ่งไปล่างครับ สายที่สองครับ สายที่สามครับ แล้วก็สายที่สี่นะครับ ซึ่งในบล็อกเนี่ยสังกัด Nation นะครับหนึ่งบล็อกมีทั้งหมดบรรจุ สิบหก แพ็คครับ แพ็คก็เจ็ดใบ ในหนึ่งแพ็คจะได้ระดับ R ขึ้นไปอย่างน้อย สอง ใบนะครับ ทั้งหมดมี หนึ่งร้อยยี่สิบ แบบ การ์ดใหม่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แบบ Triple R สิบ แบบอ่า Double R สิบสอง แบบอ่า โอ อาร์ อาร์ ห้า แบบ Rare สามสิบ แบบ Common หกสิบสาม แบบอ่า เอส พี เอส พี แบบพา parallel นะครับ หนึ่งร้อยสิบสอง แบบได้แก่ แอล เอส อาร์ คือเป็นแบบอ่าค่อนข้าง rare มาก ๆ เป็นอะไรที่ค่อนข้างราคาแพงมากไอ แอล เอส อาร์ เนี่ยห้าแบบนะครับ แอล เอส พี เจ็ด แบบ เอส พี ห้าสิบ แบบและอ่าโฮโลแกรมห้าสิบ แบบ ซึ่งไอตัวที่จะหายากคือ แอล เอส อาร์ แอล เอส อาร์ คือ Radical Secret Rare นะครับอ่า แอล เอส พี คือ Radical Special นะครับเอ่อ O อ่า O Triple R เอ้ย O Double R คือ Over Double Rare นะครับ ส่วน H คือ Holo นั่นเองเอ่อ Lyrical Booster ครับเป็น Booster แพ็คพิเศษ มีเฉพาะ Nation เอ่อ Lyrical Monasterio ครับ ไม่ใช่เพียงแค่ Mermaid แต่ยังรวมไปถึงไอดอลเผ่า Angel Vampire World Beast และอีกมากมาย ซึ่งคุณสามารถจัด light line ได้ถึง ห้า สายด้วยกัน เขาบอกว่ามี ห้า สายนะครับ ไอ้นี่เป็นผู้ชายนะ มันไม่เกี่ยว <laughs> และเช่นเดียวกันใน บี ที อ่า ดี บี ที ศูนย์หนึ่ง และ ดี บี ที ศูนย์สอง ทุกบล็อกจะเปิดได้ เอส พี แน่นอน หนึ่ง ใบนะครับ ซึ่งไม่ใช่เพียงเท่านั้นยังมีโอกาสที่จะเปิดได้ rare แบบใหม่ L S R หรือ Radical เอส พี Pack ซึ่งบรรจุการ์ดระดับ L S P เอาไว้ เจ็ด ใบในแพ็คเดียวคุ้มๆไปเลยนะครับ แต่ละบล็อกเนี่ยจะสุ่ม Fighter Counter ไว้ด้วยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้จะมี สี่ สายให้เลือก สายที่ ห้า คือสายเอ่อไทไทออนเด็กไทออนเด็กเรามาเรามานับกันนะครับ มี Heart Song มี Prisma Giga นะครับ แล้วก็ Ernest College Leader นะครับ แล้วก็ Rondo of Dark ถ้าเป็นผมผมจะไม่เล่น War Beast ก็อาจจะเล่น Dragonoid ฮะ แต่ถ้าให้ผมเอานะ ผมชอบแวมไพร์ <laughs> ผมแอบชอบแวมไพร์กับ World Beast มากเลย เอ้ยแวมไพร์กับ Human มากเลยอ่ะ แล้วก็ถ้าเอาสี่ clan เนี่ย คือผมเสียหมื่นกว่า ผมไม่น่าไหวนะ เออ ต้องดูแล้วก็อันนี้เป็นอ่า Over Trigger นะครับ Over Trigger มี Angel นะครับ ก็คือ Blessing Diva นะครับ แล้วก็มี Glester Star นะครับ แล้วก็ Mysterian Twin นะฮะ ซึ่งถ้าเป็นผมผมจะเอาเป็น Angel นะครับ นั่นเอง อันนี้จะเป็น reprint เอ่อเป็นอ่า V V Special Series เป็นเรียกว่าเอามา reprint ดีกว่า มารี reprint ของภาค V ซึ่งเอามาใช้กับภาค D ได้ไหม ต้องเล่นแบบพรีเมียมเท่านั้น แต่ส่วนใหญ่เขาเล่นแบบ Standard ส่วนใหญ่ แล้วก็มี Shaman King X Vanguard Overdress ครับเป็น crossover อ่าอนิเมะกับการ์ดนะครับ ซึ่ง Vanguard Overdress เนี่ยก็เป็นเป็นอนิเมะเหมือนกันแต่ว่า สองอย่างนี้มาเป็นทำเป็นการ์ดแบบพิเศษ แล้วก็นี่คือตารางสำหรับการ์ดที่จะออกในแต่ละปีในครึ่งหลังนี้ตั้งแต่เดือน ห้า ไปถึงเดือนที่ สิบสอง นะครับ ซึ่งเดือนที่ สิบสอง เนี่ยยังไม่ประกาศว่าเป็นอะไร เพราะว่ายังไม่มีโลโก้มา ซึ่งผมก็อ่านญี่ปุ่นได้ไม่กี่อย่างนะครับ อ่านได้แค่ basic เท่านั้นนะผมรอเดือนแปดเท่านั้นนะฮะก็ใช้เวลาเก็บเงินไปอีกสักพักหนึ่ง โอเคครับ เป็นไงครับสำหรับเซอร์ไพรส์ในการที่ผมจะได้เปิดบล็อกโชว์ทุกคนสักทีผมอาจจะซื้อมาหนึ่งบล็อกครับ ซึ่งราคาบล็อกน่าจะอยู่ที่ไม่เกินพันหกหนึ่งบล็อกนะ ซื้อมาแค่หนึ่งบล็อกแบบมาเปิดโชว์ ซึ่งอาจจะก็ประมาณหลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็อาจจะมีเป็นคลิปเปิดบล็อก ถ้าเก็บเงินทันก็น่าจะมีให้ดูกันเร็วๆนั้น แน่นอนครับแต่วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ให้ผม กดแชร์ กด subscribe อ่าแต่ถ้าไม่ชอบก็ dislike ก็ dislike ก็ dislike ครับ แล้วก็คอมเมนต์กันไปว่าไม่ชอบเพราะอะไรนะ อยากให้ปรับปรุงตัวไหนก็ว่ากันไปเนาะ แต่ช่วงนี้ผมอาจจะลงคลิปช้านิดนึงต้องขออภัยด้วยเพราะว่าไม่ว่างครับ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ ขอบคุณมากครับ see you next time ครับ บ๊ายบาย